ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องพอกันอีกแล้วนะคะ พี่น้องมื้อนี้แม่ครัวบ้านนอกสิ อ่า กับข้าวสิมักไก่เนาะค่ะ มักไก่ไว้มาแลงเนาะพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกสิ สิปิ้งไก่บ้านเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าสิตัดออกเป็นทอนเนาะพี่น้องเนาะ ตัดออก นะคะตัดออกเป็นทอนเนาะ ใส่นี่ไว้พี่น้อง นะคะ ตัดออก ไก่บ้านมาบ้านนี่เมื่อเมื่อก่อนนี่ซื้อมาเนาะตัวใหญ่เติบเนาะพี่น้องเอามาลาบเครื่องนึงเนาะ สิลาบทั้งหมดก็สิกิน กินบ่เบิดเนาะค่ะพี่น้อง อ่าแม่ครัวบ้านนอกก็สิ ทุบซะก่อนนะพี่น้องเนาะ ทุบ ทุบให้มันแบบ นี่ค่ะเนื้อมันสิได้เละจักหน่อยเนาะพี่น้อง มันบ่คือไก่มันบ่คือไก่อ่า ไก่ที่เขาซื้อมาจากตลาดนะคะเนาะ แรงไปสิปิ้งเนาะพี่น้องว่าแต่ วันนี้สิมักไว้สักก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอามีดแล่ๆจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ มันจังมันจังเนื้อบ่แข็งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ แล่จังสีเนาะพี่น้อง ไก่บ้านก็แล่คือกันอ้อนไก่ไก่พันธุ์ก็แล่คือกันนะพี่น้องเพราะว่าตรงสะโพกมันนี่มันหนาเนาะพี่น้องเนาะ มันหนาแล้วก็เออแบบ นะคะ ค่ะ ที่มันแบบ เขาน้ำเขาเนื้อคือกันนะพี่น้อง นี่นะคะนะ นี่ สิประมาณนี้นะคะพี่น้อง ส่วน ปีกมันนะให้ควบมันก็สิเอา แล่ออก เอาออกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า แม่ครัวบ้านนอกก็สิบ่มักอีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าลูกสาวแม่ครัวบ้านนอก ชอบกินธรรมชาตินะคะเนาะกินธรรมชาติแบบบ่ต้องใส่ไอ้ เครื่องปรุงอีหยังมากมายสินะพี่น้อง ให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดนะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ทุบให้เนื้อมัน นะคะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ ส่วนอัน ส่วนคอมันก็ตัดไปพี่น้อง แต่อยู่บนนอกเนาะพ่อแม่ครัวบ้านนอกขาไก่เนาะพี่น้อง พ่อกะสิกะสิทุบจังซี่แล้วพ่อว่ามันจังเข้า อ่า เขาน้ำเขาเนื้อเขาเครื่องมักเนาะนี่ค่ะ ทุบทุบหมดเลยพี่น้อง พ่อพ่อแม่ครัวบ้านนอก ก็สิทุบแบบ นี่ค่ะ พอ พอพอสิทุบแบบนี้เนาะ เหมือนกับสิแบบ นี่ เนาะค่ะพี่น้อง สิเตรียมมาแรงกับสิปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ ปิ้ง ก็สิใส่เครื่องปรุงด้วยค่ะพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงปรับกล่องกันนะคะ เครื่องปรุงก็สิบ่มีอีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งตับน้ำค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงก็สิ นี่นะคะ มักข้าวมันนอกก็สิมักไว้ ใส่รสดีจักหน่อยนะพี่น้อง ใส่อัน ใส่เกลือเนาะพี่น้องเนาะ สิมากินแบบนี้เนาะพี่น้อง ใส่น้ำปลา ตาลจักเล็กหน่อยนะพี่น้อง ใส่อันนี้จักหน่อยนะพี่น้องเนาะใส่ ซีอิ๊วดำนี่จักหน่อย เพราะว่าให้มันขาวเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ สิบ่มีอหย่างหลายเด้อพี่น้องเด้อ สิแม่นอันเอียงก็เอิ้น ไก่ทาเกลือ <laughs> เนาะพี่น้องนี่ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่แม่ครัวบ้านนอกก็ใส่ขออนุญาตใส่มือเนาะค่ะพี่น้อง ธรรมชาติเนาะ นี่ค่ะ สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง แม่ครัวบ้านนอกสิเอาอัน เดี๋ยว เอาตับเนาะค่ะนี่ตับเนาะพี่น้องตับกับกลืนเนาะ กับหัวใจเนาะพี่น้อง ตับเดี๋ยวเอาอันนี้ออกมาก่อนเนาะ นี่ค่ะเอาไว้ทั้งพีก่อน ย่ำขยำมันสิแบบมันสิเละเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ่ใส่ถุงมือนะคะสะอาดมือสะอาดค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ เอาน้ำกันนี่แหละค่ะพี่น้องเครื่องปรุงเนาะ น้ำกันเลยพี่น้อง นี่ค่ะ แค่นี้ก็นัวแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิกินกับแมลงตำบักฮงเนาะ ตำบักฮง ค่ะ น้องสาวเพิ่นไปกินไก่บ้านกับปิ้งปลาเอาเนาะค่ะแมลงเนาะ นี่ค่ะพี่น้องก็สิประมาณชั้นนี้เนาะค่ะ เนาะ ค่ะ ประมาณนี้แล้วนะพี่น้อง หอมอยู่เด้อพี่น้องหอมอยู่นะคะ ค่ะพี่น้องประมาณนี้นะคะเนาะ ค่ะ สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ มักไว้เนาะค่ะ มักไว้หลายชั่วโมงเติบอยู่ด้วยค่ะพี่น้องตอนนี้ไม่ต้อง ไม่ค่อยบ้านนอกฮุกกสิอ่ะประมาณตอนนี้ฮุกกสิเที่ยงไม่ค่อยบ้านนอกมักไว้เนาะ พูดแล้วค่ะ นะคะเนาะ มักคลิปมักไก่เนาะพี่น้องเนาะคลิปมักไก่มักประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้อง ไม่ค่อยบ้านนอกก็จะบ่ใส่เอ่ออีหยังหลายเนาะบ่ใส่กระเทียมก็บ่ใส่อีหยังก็บ่ใส่เพราะว่าลูกบ่มักกินจังซั่นเนาะ อ่าถ้าผู้ใดอยากใส่ก็ใส่ได้เนาะค่ะเนาะแต่ว่า อ่าบ้านแม่ครัวบ้านนอกลูกบ่มักใส่ก็จะบ่ใส่เนาะค่ะเพิ่นมักจังซี่เนาะ อ่า เพิ่นมักแบบนี้ นะคะพี่น้องใส่มือเลยนะพี่น้องนี่ค่ะเพราะว่าเนาะคลิปหมักไก่เนาะค่ะพี่น้อง วิธีหมักแบบผู้ใดถ้าถ้าถ้าผู้ใดบ่มักอันใส่เครื่องเทศอีหยังเครื่องปรุงอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ต้องใส่เนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะ คือง่ายๆเนาะนี่ค่ะบ้านๆเลยค่ะบ้านๆบ้านๆเนาะ มาค่ะพี่น้อง คลิป คลิปหมักไก่เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ไก่กับตับนะคะตับไก่กับ โตมันเนาะโตเครื่องโตเนาะ ตัวใหญ่เติบนี่สำหรับ ครอบครัวแม่เนาะครัวบ้านนอกอิ่มอิ่มอิ่มเหลือพุ่นละค่ะพี่น้องพอมีหมดเชื่อบ่ล่ะ <laughs> นะคะหมดกันอีกเป็นสองมือพุ่นเด้อค่ะพี่น้อง กินน่ะเป็นสองมือนะคะพี่น้องมันบ่เบิดดอกเพราะว่าคนมัน คนน่ะมันก็บ่กินหลายปานใดดอกเนาะพี่น้องเมื่อกินแค่อิ่มเนาะ เออค่ะมันอิ่มมันกินบ่ได้ดอกค่ะพี่น้อง <laughs> เนาะว่ามีหมดเชื่อบ่ <laughs> นะคะพี่น้อง พี่น้องว่าพี่น้องเพิ่นสิว่าบ่เชื่อหัวมึงดอกบ่เห็นน้ำบึ้งเพิ่นสิว่าเนาะพี่น้องเนาะก็แม่นเนาะค่ะเว้าคันเว้าจังซี่ก็แม่นเนาะพี่น้อง ค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะพี่น้องให้พี่น้องเขามาเบิ่งคลิปหมักไก่แม่ครัวบ้านนอก เดี๋ยวคลิปปิ้งเดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกก็จะสิให้เบิ่งอีกทีนึงเนาะมาแลงเนาะค่ะเนาะ ค่ะไปแล้วค่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ครัวบ้านนอกนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่